ปีฮะอยู่กับจิ๊บปอครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ วันนี้นะคะ แม่กับพี่โบเราจะมาแกะกล่องอะไรกันครับ
กองของเล่น
อุ้ยกล่องของเล่นกันเหรอทุกคนนี่
เต็มเต็มเต็ม
อันนี้นะคะคือกล่องเซอร์ไพรส์ของเล่นสุดคุ้ม
ไม่ได้ดี ไม่ได้ดีของเล่น
เฮ้ยไหนพี่โบบอกว่าเขย่าได้ยินของเล่นหน่อยลองเขย่าดูดิลูกว่าข้างในมีของเล่นอะไร
เล่น
อุ้ยมีของเล่นจริงเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะทุกคนมาพี่โบแกะเลย เอาเดี๋ยวแกะข้างนี้ด้วยลูกแกะข้างนี้ด้วย อันนี้เราซื้อมาในกล่องละเท่าไหร่นะพี่โบ ยี่สิบบาทเปล่า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออเอาแกะ
ใช้ได้ไหม
เอา ปุ๊บโอเคทุกคนนี่นะคะหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เลยกล่องเซอร์ไพรส์ของเล่นสุดคุ้มนะคะแต่ว่าสภาพกล่องมันก็จะเยินๆหน่อยนะทุกคนนี่ โอเคพี่โบเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกับพี่ๆโอเคไหม
โอเคต้อง
ทุกคนรอดูนะ
ต้องแกะนี่ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องนี่ไงเดี๋ยวเราแกะข้างหน้าพี่โบพี่โบรอลุ้นนะเดี๋ยวแม่ขอแอบดูก่อนได้ไหมแม่กับพี่ๆขอแอบดูก่อนนะ
ไม่ได้
<laughs> ได้ป่ะแม่กับพี่ๆแอบดูก่อนอุ้ย
ไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
คือแก
อุ้ยของเล่นเต็มเลยป่ะเดี๋ยวเรามาแอบดูกันสองคนก็ได้ ว้า
อันนี้อะไรอ่ะแม่
ว อุ้ยทุกคน
แม่
เราได้อะไรมานี่ถุงมือเหรอ
มือวันเดอร์วูแมน
โอ้ ถุงมือ Wonder Woman นะมันยิงเหรียญได้ด้วยแล้วก็อันนี้คืออะไรครับไหนให้พี่ๆดูหน่อยกล้องถ่ายรูปเปล่า อันนี้คือกล้องถ่ายรูปทุกคนนี่เขาบอกว่ามันมีไฟด้วยนะเดี๋ยวเราจะมา
อุลตร้าแมน
อุ้ยได้ปีได้ทานด้วย
ลองเล่น ตัวอะไรอ่ะ
ได้ขาว
โอ้ แล้วก็ไดโนเสาร์นะคะทุกคนเขาแพ็คถุงมาแบบนี้มีอะไรอีกบ้างพี่โบ
ไม่มีอะไรบอกแล้ว
ในกล่องนะคะหมดแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคพี่โบเดี๋ยวเราจะมาลองแกะอันแรกเล่นกันเลยนะพี่โบพี่โบจะแกะอันไหนก่อนครับ
แกนี่โก
แม่ว่าเอานี้ไว้ที่หลังดีกว่าเนี่ยถุงมือเนี้ยมันสวยมากเลยเดี๋ยวเรามาลองแกะกล้องดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคปะ
ที่ไหนกล้อง
โอโอเค ว้าว
ฉันถ่ายจาก
ใช่ใช่ต้องใส่ถ่านเอ้ยแต่มันมีไฟอยู่นะไหนพี่โบลองส่องดู
อุ้ย
ถ่ายถ่ายพี่ๆทุกคนดูดิ อ่ะทุกคนยิ้มนะเดี๋ยวพี่โบจะถ่ายรูปไหนแม่ดูหน่อยครับ แม่ขอดูนิดนึงว่าข้างในนี้มันคืออะไร อ๋อมันให้เราส่องสัตว์แน่เลยพี่โบไหนดูก่อน โอ้ข้างในนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่ารูให้เราส่องนะคะ ทุกคนเห็นรูปไหมพ่อ เออ เนี่ยแล้วเราก็จะกดเลื่อนได้ นี่
มันอารมณ์แบบ
แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมีไฟแบบนี้ นี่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 บ้า โอเค อันนี้คือกล้องถ่ายรูปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาแกะถุงไดโนเสาร์นี้นะคะ แต่แม่ว่า ที่เราจะเล่นกันจริงๆ ก็น่าจะคือถุงมือนะ เดี๋ยวเราจะลองกรอกให้ดูแต่อุ้ยคืออะไรอ่ะ
ยิ้มนะ
อันนี้คือเรียกว่าตัวอะไรพ่อ ทาราทอปป่ะ
เออไทรเซราทอป
ไหน
แล้วก็นี่นะคะไดโนเสาร์เราได้ทั้งหมดนะคะสี่ตัว พ่อซูมเข้ามาให้ทุกคนดูนะ
แม่ แม่นี้ไหลวิ่ง จะเรียกกินอะไรอ่ะ
โอ้ตัวเล็กทำไมมันมากับเพื่อนได้อ่ะ
ว้าว
นี่โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยทุกคนอันนี้มันเหมือนจระเข้เลยอ่ะ <laughs> พ่อดูหน้ามันดิเหมือนจระเข้เลยอ่ะ
มีตัวแต่แค่
นี่ละ ใช
เหรอ่
แล้วก็มีรั้ว
มีอะไรมีรั้วกันไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องกันไดโนเสาร์ไว้อย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไดโนเสาร์มันจะออกมากัด คนอื่นไม่ได้นะ นี่เรามีรั้วสำหรับไดโนเสาร์ด้วยพี่โบเห็นเปล่า
เฮ้ยมีลูกมันด้วย
ไออันนี้ตัวเล็กเหมือนพี่โบเลยตัวจิ๋วอะ
มีลูกมันด้วย
ใช่ป่ะ
มีลูกด้วย
เออตัวจิ๋วอะ นี่โอเค ตอนนี้นะคะ เราเปิดไปสองอย่างแล้วนะ
จะเปิด จะต้องจะจ๋าไว้เหรอ
แล้วก็ อย่างสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะทุกคนว่า
มันต้องจะจ๋าอะไร วิ่งกันมันกันมันกัน
มันจะยิงได้จริงไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
มันกัน มันกันดู
โอเค ตอนนี้นะคะ เราได้ใส่ถุงมือเข้าไปให้พี่โบ แล้วตอนนี้พี่โบกลายเป็น Wonder Woman ไหนพี่โบทำให้พี่ๆดูหน่อยทำให้พี่ๆทุกคนดู <laughs> นี่ทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะ คือเครื่องยิงนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่จะเปิดนะคะ ตรงนี้แล้วก็พี่โบเอาเหรียญใส่ เดี๋ยวเราจะทำการยิงไดโนเสาร์กันนะพ่อ
ใช่
นี่ พี่โบใส่ให้หมดเลย
ดูพี่โบจะยิงโดนกี่ตัว
ให้หมดเลย
ซูมเข้ามาให้พี่ๆดูหน่อยพ่อ ตอนนี้พี่โบกำลังเอาเหรียญ Wonder Woman นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องยิงแล้ว
ไม่หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่สี่เหรียญเลยทีเดียวแล้วก็ปิด เข้าไปเลยครับ ปิด โอเค มา แม่จะใส่ให้พี่โบตรงนี้นะคะ แล้วก็พี่โบยิงเป็นไหม
เป็น
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พี่โบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบหรือว่าจะใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนั้นยิง อ่ะยิง ลูดยิงไดโนเสาร์ ระวังโดนมือตัวเองทำเป็นบ้า ดึงอย่างนี้
ไม่ถนัด
พี่โบไม่ถนัดหรอ พี่โบข้อมือเล็กไปนะทุกคนดูดิรวมโบ๊ะเลยอ่ะ อ่ะนะมาพี่โบกำมือไว้อย่างนี้ ใช่ ลูกกำอย่างนี้แล้วก็ลูกก็ดึงอย่างนี้นะ ใช่ไหมพ่อ
ใช่ ต้องดึงไปข้างหลังตุ้มโอ้
โอเคไม่
โดนแล้วหนึ่งตัว
ทุกคนรั้วพังเลยนี่
เรียบร้อยดู
ตัวนี้เรียบร้อยตายไปแล้ว
เรียบร้อย
มาต่อไปพี่โบ มาแม่ช่วย มา โอเค
เอ้ยยังงู
อ่ะมา โอเค เราจะยิงแล้วนะพี่โบ อ่ะพี่โบเอามือออกปิดทางนี้
หนึ่ง
หนึ่งสอง โอ้ว้าว
โอ้ <laughs> โดนรั้วเต็มๆเลย
พี่โบไม่โดนเลยอ่ะ โดนแต่รั้วอย่างเดียวเราเหลืออีกสองลูกนะคะ
ตอนนี้เลยอ่ะ
ลูกกระสุนสองลูกเมื่อกี้แม่ยิงโดนรั้วไป แล้วตอนนี้แม่กำลังเปลี่ยนฝั่งมาให้พี่โบนะเขาอยากลองยิงเองอ่ะ พี่โบดึงเลย
โอ้ไม่ได้
ฮะ ไม่ได้เลยเหรอ ดึงแรงๆครับ ดึงถอยหลังกลับมาแรงๆ แม่ช่วยไหม อ่ะหนึ่งสอง ว้า <laughs> ยิงแต่รั้วไม่โดนไดโนเสาร์เลยอ่ะโบ นี่ลูกเราเหลือหนึ่งลูกสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้ Wonder Woman อ่ะ เราเหลือเหรียญ Wonder Woman นี่นี่นี่ เราเหลือเหรียญ Wonder Woman อยู่แค่เหรียญเดียว
เย้ เอาเอา ได้หมด
อ่ะ ได้แม่ตั้งรั้วก่อน แต่ว่าตอนนี้เราทำการจัดการไดโนเสาร์ได้แค่ตัวเดียวอยู่เลยทุกคน
จะไม่ได้ตัวนี้
ใช่อ่ะพี่โบยิงอีก
แต่ ไม่ได้
อ่านั่นแหละ จับงั้นนะแม่จับให้ มาแม่ถือให้ แล้วก็พี่โบลองโยกนะ พี่โบเอามือบังนี้มันก็ไม่ออก เอาดึง ดึงถอยหลังกลับไป
ไม่ได้
ถอยหลังมาเนี่ย มันแข็งมากเลยอ่ะ หนึ่งสอง ว้า <laughs> หมดแล้วทุกคนเหรียญเราหมดแล้วใช่ไหมพี่โบ
หมดแล้ว ได้หมด
โอ้เหรียญหมดแล้วมันได้เหรียญมาทั้งหมดสี่เหรียญนะ อันนี้โดยรวมอ่ะถ้าเป็นเด็กโตหน่อยแม่คิดว่ามันคุ้มมากใช่
สามปีขึ้นไป
เพราะว่าพี่โบยังข้อนิ้วยังอ่อนอยู่นะคะ พอยิงแล้วมันก็เลยแข็งมันก็เลยไม่ออกแล้วก็ได้ในกล่องเราก็จะได้ปืน Wonder Woman นะ แล้วก็กล้องถ่ายรูปแล้วก็ชุดไดโนเสาร์อย่างนี้ พี่โบ พี่โบว่าคุ้มไหมครับ คุ้มมากไหมครับ
ไหนที่เขา
อ๋อถ่ายรูปไดโนเสาร์โอ้โห
ลองส่องดูที่ส่องข้างในดูสิ
โอ้โหถ่ายรูปไดโนเสาว
มันจะเป็นไดโนเสาร์ลงพื้นแล้วก็
แม่ยิ้มนะ
อายิ้มค่ะ ไอพี่โบลองเอาแสงฉายที่พื้นมันคือ โอ้มันคือลายไอ้นี่
อุลตร้าแมน
เออใช่อ่ะพี่โบถ้าอย่างนั้นถ้าพี่โบคิดว่าคุ้มแล้วพี่โบบอกพี่ๆทุกคนก่อนครับวันนี้เราจะไปกันแล้ว อ่ะพี่โบบอกพี่ๆทุกคนก่อนครับว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดไลค์บ๊ายบายปู
บ๊ายบายพี่ๆเขากดไลค์กดแชร์บ๊ายบายปู
ก็จะให้หมก แต่หมกเลยหรอด้วย
ใส่เลย
ให้หมกเหลือง อืมอืมอืม
อ่าใส่ตัว มาพ่อช่วยหนึ่งสอง ปุ้งว้าหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่ง ปุ้ง อีกที ปุ้ง
ที่ ดู
ไปเลย